แก
비가 별로 안 와?
หล่อ มุมนี้เอาอีกแล้วอ่ะเสร็จแล้วหันมา
알겠 어. 비가 별로 안.
เทสแล้วลุคเนี่ยเขาหล่อมากอย่าได้ปะ
진짜 부러워요.
อย่ามาเล่นกับใจพี่ได้ปะ สวัสดีครับทุกคนกับพบกับฟุกในช่องซีรีส์แบบนี้วันนี้ถึงคิวเป็น EN-log ต่อกันเลยต่อจาก EP ที่แล้วที่เป็นของเจใช่ไหมต่อไปรอบนี้เป็นของ SiiWARU เป็นของ SiiWARU ขออ่านชื่อสักนิดหนึ่งหนึ่งวันกับกล้องฟิล์มมันที่เต็มไปด้วยความรู้สึกตอนนี้ฟุกแอบเปิดมาแล้วก็แบบเห็นหน้าเขาแล้วก็หมุนๆอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนไปดูว่าเขาจะพาเราไปไหนอะไรยังไงความยาวเกือบ20นาทีแค่เกือบแต่ไปดูกันว่าน้องอาจจะพาเราไปไหนบ้างหนึ่งวันกับกล้องฟิล์มของเขาเนี่ยแล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึก happy ของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนฟุกดูในช่อง Official ของน้องๆแล้วก็เปิดเป็นซับไทยได้เลยวันนี้รีบไปดูกันกับ EN-log ของ SiiWARU จ้า
브이로그 굉장히 오랜만인데, 근데 오늘 하필 또 비가 와가지고
น้อยแทน
비 오는 그런 감성이 또 있잖아요. 그래가지 고
อ๋อแต่น้องชอบเหรอ
재밌게 또 한번
วันฝนตกเราคนนอนอยู่ลูก
찍어보려고 하는데, 지금 필카를 오늘 좀 살라고 사러 가는 중이거든요.
ไปซื้อเลย
원하는 게 있으 면 그걸 사고,
เธอแล้วเขาคิ้วเข้มมากเลยอ่ะ
아니 면 뭔가 입문용 그런 게 있으려나? 그런 게 있을련지 모르겠지만 어쨌든 그런 게 있다면은 그걸 먼저 사고 나중에 이제 또 제가 원하는 걸 사면 되지 않을까. 네, 지금 근데 보면은 비가 많이 옵니다.
เอ็นดูอ่ะโอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะเธอ วัสดุแฟนหนุ่มสุดๆเลยอ่ะ
지금 도착했는데 되 게
ไปหลายวันเหรอไปหลายที่เหรอ
여러 군데가 있어요.
หลายวันปะเขาเปลี่ยนเสื้อด้วย
그래서 좀 돌아다니면서 찍어보려고 합니다. 필름 카메라 혹시 들어왔는데 제가 써본 적이 없거든요. 그래서 좀 조작하기 쉬운 그런 게 있다면. 카메라 되게 많다.
ผู้ชายเทสดี
이거 먼저? 얘는 수동이죠?
네, 수동.
얘는 혹시 얘는 뭐예요?
조리개.
เอ็นดูอ่ะน่ารักอ่ะดูปากเขาดิน่ารักแล้วผมดำมากและคิ้วเข้มมาก
이거는 자동 카메라.
이건 자동이라고 합니다.
แล้วคือปล่อยเงียบเลยเว้ยไม่มีซาวไม่มีอะไรเลย
자동이 더 편하겠죠. 저같이 이제
초보자는 자동이 제일 편하죠. 아,
이렇게 보고 찍는 것도 있지 않나요?
그거는 더 고급 기종이 있어요.
โอ้ย หล่ออะ
F3라고
아,
한 단계 더 위에 거.
그것도 있나요?
그건 있는데 위에 게 없어요. 위에 스텝에는 이제 액세서리인데
네.
그 사서 끼워야 되는데 그게 없어져.
아, 그게 지금
จริงจังเลยอ่ะ
감사합니다. 일단 봤는데 다른 데도 한번 보고 오겠습니다. 필카에 대해서는 거의 모르니까
หล่ออ่ะ
어렵네요.
คือผิวเขาอ่ะ
안녕하세요.
แล้วผมดำเขาอ่ะและคิ้วเขาอ่ะ
이게 제가 좀 찾던 건데
เฮ้ยแต่เรื่องนี้ดู สวยจัง
제가 알기로 위를 이렇게 떼서 쓸 수 있거든요. 자동도 이렇게 혹시 얘보다 조그만 거 있나요? 조금 더? 이 정도
แล้วไปทำอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบดู taste ดีอ่ะแกเข้าใจปะ
2kg 네, 귀엽네.
เฮ้ยสมบ้าปะเนี่ย
귀엽네.
ชอบปะเนี่ย
전 이렇게 쬐끄만 게 들고 다니기 편하니까 이게 좀 마음이
เออเนี่ยเล็กดีอ่ะเฮ้ยอันนี้เล็กมากเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
가네요. 혹시
เขาน่า ชมอันนี้แหละเนาะ
니콘도 하나만 보여주실 수 있어요?
อ๋อ
네. 얘는 만약에 그 렌즈를 또 따로 사야 되는 거죠? 사려고 하면. 그렇죠.
โอ้ยแล้วเขาแบบไปเริ่มต้นเลยอ่ะ
자동은 뭐 쉽잖아요, 그죠? 근데 이 수동은 많이 해봐야 될 것 같아요. 그럼 이걸로 할까요? 네.
바늘하고 그
เออเขาลองเยอะดีนะก็ดีแล้วอ่ะน่ารักดีออก
조리개 수치하고 지금 찍힌 거예요.
아,
อ๋อแล้วเขาก็ซื้อแล้วเขาก็ไป
됐어요. 그렇게 사진 찍는 거예요.
ถ่ายเลย
이해되죠?
네. 이 옆에 이 조리개 그 칸 있잖아요.
น่าแต่ตัวนี้นี่มากเลยอ่ะตัวเนี้ยกล้องสวยมากเลยอ่ะ
조리개. 그거는 어떻게 하는 거라고 하셨죠?
실내는 5.6,
5.6.
바깥에는 8.
아, 네네.
조리개 수치가
네네.
너무 밝을 때, 그럴 때는 조리개 수치를
โอ้หล่ออ่ะตอนตั้งใจฟังทำหน้านิ่งอ่ะ
5.6, 바깥에는 8.
아, 네네.
조리개 수치가
네네.
너무 밝을 때,
ดูดิ
그럴 때는 조리개 수치를
โอ้ยมุมหน้านี้
한
หล่อมาก
21, 너무 밝을 때, 그럴 때는 조리개 수치를 한 21을 놔야 돼요.
มันเหมือนตอนอยู่กับเพื่อนอัน
22요?
그렇죠.
แปลกไปหน่อย
제일 위에 있는,
굉장히 밝기 때문에.
네. 감사합니다. 비가 많이 오는데,
โอ้หล่อมากเลยอ่ะโอ้ได้แล้ว
여러분 샀습니다. 네. 처음부터 너무 어려운 걸 샀나 싶기도 한데 한번 열심히 시간 있을 때
เราก็ต้องลองฝึกแบบเออน่ารักอ่ะแต่ว่ากล้องตัวนี้สวยจริงนะเนี่ย
찍어보겠습니다. 잘 찍을 수 있겠지?
제가 이게 너무 갖고 싶었어요. 이 모델을. 여기 이렇게 위에가 빠져요.
โอ้จริงจังมากอะ
그래서 아까 제가 얘기했던 이렇게 내려다보고 찍을 수 있게
แต่ว่าแอบดูรุ่นมา
이거는
แล้ว <laughs> ไป
자, 요거를 이렇게 해서
ดูรีวิวมาแล้วดิ
이렇게 보이죠, 보이죠, 보이죠? 전 이걸 원했습니다, 여러분.
โอ้
데려왔습니다.
แกแล้วประโยค
자, 요거를 이렇게 해서
แบบนี่แหละคือสิ่งที่ผมตามหาแล้วเพลงนั้นขึ้น
이렇게
อะ
보이죠, 보이죠, 보이죠? 전 이걸 원했습니다, 여러분. 데려왔습니다. 여기가
ใจวิวเลยอะ
이렇게 보이죠, 보이죠, 보이죠? 전 이걸 원했습니다, 여러분. 데려왔습니다. 여기가 남산골 한옥마을인데
ลองกล้องเลย
짧게 테스트만 좀
สงสารมันฝนตกอะ
보려고 왔어요. 근데 저거 봐봐. 안개가 이렇게 좋네.
มีเสียงฝนเนาะปอบแปะเวอร์
오, 아까 배운 대로 스피드는 60에 놓고
แกแล้วเขาใส่สี ขาวเขาล้อ
무지개 조리개?
หล่ออะ
조리개 타입. 이제 엔진분들도 저희 사진 많이 찍어주시잖아요. 공감을 많이 하시죠. 많이 찍어주시죠. 이제 엔진분들도 저희 사진 많이 찍어주시잖아요. 공감을 많이 하시죠. 미디움이 더 큰 것 같아요. 오, 근데 제가 해보고 싶었던 거 이렇게.
ตึกตักตึกตัก
아, 이거야.
อยากดูรูปอ่ะเขาต้องมีให้เราได้ดูรูปดิว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
괜찮은데?
อ๋อแต่ฝนตกอ่ะนอยอ่ะ
근데 생각보다 어렵다 이거.
เป็นดูว่าแต่แบบนี้ยังดู ง่ายนะมันมีจอนี้ให้ดูอ่ะ
무지개가 있어. 어? 동생이가 좋아할
อะไร อ่ะ
이거 찍어다 줘야겠다.
อะไรอ่ะโอ้เขามีรูปให้ดูด้วยเนี่ยน่ารักอ่ะ
다른 포인트를 한번 찾아봅시다.
น่ารักอ่ะ
글자가 또 하필이면 쫑긋쫑긋이네.
กล้องสีสวยมากเลยอ่ะ
근데 이게 지금 한옥마을에 어떻게 우연찮게 온 것도 신기하네요. 진짜 그냥 옆에 있는데 뭐 사진 찍을 데 없을까 해서 왔는데 찾아보다가 여기도 괜찮은데? 저걸 찍어서 우리 멤버들한테 보여줘.
เขินอะ เหมือนเรายืนดูเขาถ่ายอะเข้าใจอะล่ะ เฝ้าเขาอะ
바르게 살자.
แก
비가 별로 안 와?
หล่ออะมุมเนี้ยอีกแล้วอะเสร็จแล้วหันมา
바르게 살 자. 비가 별로 안 와? 바르게 살자. 비가 별로 안 와서 오케이.
เซ็กสี โอ้ยแกเขาหล่อนะ
따. 요 정도 찍고 다음에 또 나와서 찍는 게 좋을 것 같아요. 오늘 날씨가 그렇게 좋지 않기도 하고
เออไป วันที่ฝนไม่ตกหรือว่าอีกวันหนึ่งก็คือวันเขาถ่าย 2 วันปะ
식 단을 예약을 해놔가지고 가야 됩니다. 이제 지금 약간 비가 그치고 있어가지고 해가 들고 있어가지고 무지개가 생겼습니다.
มันมีรูปเสื้อดำด้วยสิ
비가 안 오나? 비가 안 오네. 양정원 발견.
เฮ้ยอ้ายว้ายว้าย
비가 안 오네. 양정원 발견.
แล้วจงมันเป็นแมวจริงๆด้วย
비가 안 오네. 양정원 발견. 안 도망가겠네?
แล้วนั่งมองเลยอ่ะ เฮ้ยเราขึ้นซุปเปอร์ให้ด้วยอ่ะ
안 도망가겠네?
น่ารักอ่ะ
귀엽다.
หุยหันด้วยอ่ะ ดูนั่งให้ถ่ายสุดๆ
안녕.
น่ารักมากเลยอ่ะ เออดูดีน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
코스 요리를 먹으러 왔습니다. 제가 밥을 맛있게 먹으려고 오늘 한 끼 먹고 왔습니다. 너무 배고파서.
เอาอีกแล้วแล้วฉันหิวอีกแล้ว
세션에 냉장식 준비해드렸습니다.
แล้วฉันดูไปฉันหิวอีกแล้ว
첫 번째 요리는 냉잣죽입니다.
คือฉันถ่ายในช่วงเวลาที่ฉัน กำลังจะหิว แล้วน้องก็กินให้ฉันได้ดู
이게 약간 수프 같은 느낌이네. 처음에 음식을 못 보여드렸네. 너무 배고파서 마음이 안 잡혀서
เอ็นดูว่า
다 먹어버렸습니다.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
감사합니다.
นี่เหรอเทสดีมากแล้ววางกล้องไว้กับการแต่งตัวแบบนี้ วัสดุแฟนหนุ่มสุดๆ
튀김 위에 이제 대구살을 올린 거고, 얘가 떡갈비에 트러플 뭐 이렇게 소스를 올린 거고, 얘가 메밀 전병, 그리고 얘가 홍어라고 합니다.
และน่ากินซะด้วย
홍어를 근데 제가 못 먹는데 맛이 있으련지.
อะไร น่าอีจะตาย
우와.
นิ่งไปเลย ใช้เวลา นาน จัง
이게 여러분 감자래요. 감자.
เอ็นดูอ่ะ
이걸 으깨서 먹으면 된다는데? 어떻게 으깨지?
จริงเหรอมัน ออกมาเป็นแป้ง
오,
แก
이렇게.
น่าอีสด้วยนะ
아, 이거 밥이 필요할 것 같은데.
เอ้ยแล้วมันเป็นรูปไหเว้ยน่ารักอ่ะ
와, 진짜 맛있다.
แกพอเขาอยู่คนเดียวแล้วเขานิ่งเงียบดูเป็นอีกคนไปอีกลุคนึงเลยเขาไม่ค่อยป่วนอ่ะแล้วลุคนี้เขาหล่อมากอย่าได้ปะ
진짜 부드러워요.
อย่ามาเล่นกับใจพี่ได้ปะ
진짜 부드러워요.
แล้วพี่หิว
진짜.
แล้วหน้าอีสด้วย เออเขียวตุ้ยเลยเห็นไหม
여보세요?
อ๋อ
너 뭐해?
ทุกคนโทรหาเจปะ
장 다 봤어? 장을 이제 보면 어떡해? 그거.
망했어. 넌 뭐해?
나 카메라 사고
เออน่ารักอ่ะโทรคุยกับ member ด้วยอ่ะ
지금 밥 먹고 있어. 어.
부럽다. 난 다 털어가야 되는데.
<laughs> 어, 맛있게 만들어.
수고해.
네.
เอ้ยหรือว่าเขาถ่ายวันเดียวกันหรอแล้วแบบเป็นวันที่ เจกลับบ้านเหรอ
그렇다고 합니다. 제이크도 한번 전화해볼까요? 저희 오늘 공리즈 브이로그 하는 날이거든요.
เป็นแบบวัน เดียวกันเหรอ อ๋อเห็นไหมเขาถ่ายวันเดียวกันโทรหาแก๊ง02
레일라 갔어? 제이 그거 들었어? 제이? 제이 아직 음식 시작도 못했대.
เออเขาถ่ายแบบพร้อมๆกันเนาะ
어, 지금 이제 장 봤대.
แยกกันไปเลย รถคนละคัน
야, 내가 봤을 때 오늘 12시까지 요리하겠다.
그건 할 찍었어?
어, 좀 찍었는데 오늘 비 와가지고 많이 못 찍었어.
อืม
잘 도자기 잘 구워.
อ๋อ spoil แล้วเนี่ย spoil แล้ว
나왔습니다. 마지막 막국수 같은 건데 양이 적으면 어떡하나 했는데
น่าอีส
딱 맞게 나왔다. 딱 남겨뒀던 두 점.
แกลุคนี้เขาหล่อ ผมดำกับผม ทองทองอ่ะผมบลอนด์อ่ะ SungHoon คือ หล่อ
이게 샤베트, 이게 호두정과, 이게 오미자차인 것 같아요. 이거 먹으면 코스는 끝입니다. 근데 어쩌다가 갑자기 필카를 사고 싶게 된 거냐면, 제가 틱톡을 보다가
น้องถ่าย TikTok
되게 엄청 되게 멋있는 풍경을 이제 필카로 찍는 그런 영상이 나왔는데, 그걸 보고 힐링이 돼가지고 바로 하나 사보고 싶었습니다.
น้องก็ถ่าย TikTok จ้า
브이로그 오랜만이라 재밌네요. 뭔가 평소에 하고 싶었던 것들을 할 수가 있어가지고 이렇게 카메라도
น่ารักอ่ะมันต้องมีชุดดำด้วยดี
사 고 밥도 이렇게 맛있는 거 먹고
อ่ะยังไม่จบยังไม่จบ
너무 재 밌었습니다. 근데 카메라 이제 출사를 오늘 더 많이 했어야 되는데 얼마 못했잖아요. 그래가지고
มาอีกมาอีก
또 따로 찍으려고 하는데 그게 언제가 될지 모르겠어요. 시간이 되면은 또 찍어서 엔진한테 또 보여주려고 찍으러 가려 합니다. 오늘 원하던 카메라를 사가지고 아직 잘 모르지만 나중에 엔진이 좀 가르쳐주세요. 끝!저번에 이어서
เหลืองมาก
저번에 비가 와가지고 사진 얼마 못 찍었잖아요. 그래서 오늘은 이화 벽화마을에 와 있습니다. 찍어보도록 하겠습니다.
โหแล้วใส่เสื้อดำแล้วขาวมาก
제가 이런 건 또 처음 보는데
พ่ อคุณ
이번 브이로그를 하면서 굉장히 많은 경험을 하네요. 제가 필카를 하나 더 샀거든요. 그때 봤던 쬐끄만 필카를. 그래서 이미 팬분들은
ต้องตัวเล็กเหรอ
그 걸 먼저 보셨을 겁니다.
<laughs> พกพัดลมอันใหญ่เลยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย เออเอ็นดูอ่ะ ต้องเป็นฤดูร้อนแน่เลยอ่ะ แล้วน้องใส่เสื้อดำน้องหนู หนูครับมันดูดแดด หนูเลยร้อนไงหนู โอ้ยอยากดูรูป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  พัดลมอันใหญ่อ่ะสะใจสุดๆเลยอ่ะ แกหล่อ มาก ผู้ชายมี taste สุดๆเลยอะ แก อะไรมันจะลงตัวขนาดนี้ การแต่งตัวการแบบ ถ่ายกล้องฟิล์ม สุดยอดไปเลย ดูดีหล่อปะ ชี
너무 더워가 지고 카페로 이제 열 좀 식히러 간다.
หล่อมาก เทสหล่อมาก หล่อมากนี่พอมีแดดแล้วไอ้นี่สวยมากรูปสวยมาก ต้องมีแดดนิดนึง
밖에 있 는 카페 들어왔는 데 여기가
แล้วเสื้อเขาเป็นโลด้วย
원투이 뒤에 피아노가 있어. 희승이 형 데리고 와야 되나? 노래 좀 해달라고.
ฮะ อ๋อ โอ้หล่อมากเลย taste ดีใส่แหวนอีกโอ้ สเต็ก
팥빙수.
เออเขาแบบก็กินแบบบิงซงบิงซูกัน จะดูร้อนอ่ะเนาะ
옛 날 빙수.
แล้วเขาเปิดเพลงคลาสสิกอ่ะ
팥빙수 되 게 오랜만에 먹는 것 같아요.
แกหล่ออ่ะเสื้อดำยิ่งหล่ออ่ะเขาขาวมากเลยอ่ะ
다음 브이로그는 뭘 할까 요? 일본으로 스키 여행을 가가지고 거기서 브이로그를 찍는 거죠. 삿포로 브이로그. 그래서 온천도 하고 어디도 가고 막 그러고 재밌을 것 같습니다. 앞으로 제가 이 필카를 이제 2개나 샀기 때문에 이제 본전 뽑으려면은 많이 많이 찍어야 되기 때문에 제가 어디 해외 나갈 때 그럴 때 좀 필카를 많이 가지고 다니려고요. 또 그게 다 추억이 되는 거니까. 그래서 제가 한국 와서 해외 갔을 때 찍었던 것들을
<laughs> แล้วมันมีซาวข้างหลังด้วยอ่ะ
위버스에 올릴게요. 그래서 엔진분들도 다시 한번 그때 기억을 좀
โอ
되돌려 볼 수 있 게.
้ อะไรก็เอ็นจีนบ้าเปล่า แกแล้วมุมเนี้ยหล่อมากเลยอ่ะแสงมันเข้าเข้าใจป้าขอบคุณแดด
엔진 도 저랑 제 일 많이 찍은 한번 이렇게 나와서 좀 힐링할 시간을 가져보시길 바랍니다.
ต้องหาเวลาพักผ่อนกันบ้างนะทุกคน เฮ้ย แก
맛있겠죠? 그래도 이번 브이로그 되게
แล้วแบบผู้ชายพกกล้องอ่ะ
재밌게 잘 찍은 것 같습니다.
분위기 좋은 카페로 마무리. 사진밖에 안 찍었네. 카메라에 관련된 것만 했네요, 이번에. 제가 좋아하는 걸 찍는 게 또 별개니까
<laughs> ต้องใส่มาให้ว่าเป็นเพลงในคาเฟ่
다음엔 다른 걸 찍어보죠. 그러면
ต้องลองถ่ายคนแล้ว
바이 바이.
หล่ออ่ะไม่แล้วคือจะบอกว่าที่อยากบอกเลยนะ เทียบกับของ EP ที่แล้วใช่ปะของเจอ่ะของต่างๆนานาหลายคนที่ผ่านมาคือ SiiWARU เป็นคนที่ถือกล้องดีนะเว้ยสำหรับฟุกอ่ะฟุกชอบ SiiWARU ถือกล้องในส่วนที่ SiiWARU ถือกล้องเองนะถ่ายเองอ่ะเขาแขนยาวหรือว่าอะไรไม่รู้หรือด้วยเทคนิคต่างๆหรือว่าความเคยชินหรือว่าความเข้าใจของเขาที่มันจะต้องถือไกลนิดนึงให้หัวข้างบนไม่ขาดให้หน้าไม่ขาดอะไรเงี้ยตั้งแต่ในรถแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาถือกล้องดีอ่ะคืออย่างพี่ซึงเจอะไรเงี้ยที่ผ่านมานิกกี้ก็อาจจะแบบถือไกลบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเจเขาจะถือไกลมากถ้าไม่ใช่เป็นกล้องตั้งนะถ้าเขาถือเองอ่ะเขาจะถือไกลมากๆแบบหัวขาดแน่นอนอะไรเงี้ยแบบจากที่ดูมานะพี่ซึงอีกอะไรเงี้ยเขาจะชอบถ่ายกันใกล้ๆแบบแต่ว่า SiiWARU เป็นคนที่แบบเซลฟี่ตัวเองอะเซลตัวเองแล้วแบบแล้วฟุกชอบแบบนี้มันแบบว่ามันระยะมันโอเคมันแบบมันหัวไม่ขาดระยะโอเคเห็นหน้าครบทั้งหมดไม่ได้ใกล้เกินอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะมีแบบมุมที่บางทีที่แบบก็ใกล้ไปบ้างแต่ว่าจากที่ดูส่วนใหญ่แล้วแบบรู้สึกว่าโอ้อันนี้ดูสบายเพราะว่าเขาเห็นทั้งแบบหัวไม่ขาดอะประมาณนั้นอันนี้อยากชื่นชมสำหรับคนที่แบบว่าต้องถ่ายตัวเองถ่ายเป็น self production ด้วยตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยก็เห็นแบบนี้น้องก็ดูแบบเก่งเจียมให้มาถ่ายอีกน่ารักมากเลยอะแต่ว่าก็ยังขอบคุณที่วันแรกที่น้องไปแล้วฝนตกน้องก็เลยแบบถ่ายรูปได้น้อยอาจจะใช้ชีวิตได้น้อยอะเพราะว่าฝนตกมันก็เลยน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่น้องจะไปใช้ชีวิตข้างนอกไม่ได้อยู่ในร่มอะไรที่แบบน้องอยากไปถ่ายรูปอะน้องก็เลยแบบมาแก้มือด้วยการแบบออกไปถ่ายอีกวันนึงแล้วก็ยังใส่มาให้เล็กน้อยอะไรแบบนี้โอ้มีความน่ารักมากก็ว่าทำไมแบบคลิปมันก็แบบก็ยาวประมาณนึงอาจจะนู่นนี่ต่อไปเป็นของเจคแล้วปะได้รับการ spoil มาแล้วนะครับจากของ SiiWARU เดี๋ยวจะรีบไปดูกันต่อเลยกับของเจคกับเลล่าเนาะว่าแบบเป็นยังไงเพราะว่าได้รับการ spoil มาแล้วแล้วเขาก็ได้รู้ว่ารอบเนี้ยไปถ่ายแบบพร้อมกัน3คนของแก๊ง02ใช่ไหมก็คือแบบแยกกันไปเลยคนละคนคนละคันแยกกันไปเลยจ้าประมาณนั้นประมาณนี้มีความน่ารักมีความแบบหล่อแล้วพอเขาอยู่กับกล้องฟิล์มอะแกเข้าใจไหมมันดูแบบอีกแล้วอะคืออย่างรอบที่แล้วคือของเจเขาก็จะดูแบบอุ้ยเป็นผู้ชายแบบแต่งตัว taste ดีมีไลฟ์สไตล์การทำอาหารชอบทำอาหารอันนี้คือแก ผู้ชายถ่ายกล้องฟิล์มแล้วคือแต่ละมุมอะพอทีมงานเป็นมุมที่ทีมงานถ่ายให้อะแก คือ เหมือนฉันยืนดูเขาอยู่เหมือนฉันยืนเฝ้าเขาอยู่แล้วเธอถ่ายไปเลยเธอ หล่อจบแค่นี้แค่นั้นนะครับทุกคนไปแล้วใครถึงน้องเข้าไปดูช่อง Official ของน้องฟุกแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกับด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันอยากให้ไป react อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยแปะลิงก์มาได้เลยนะครับทุกคนถ้าว่างถ้ายังไม่ได้ดูก็จะไปดูให้นะจ๊ะทุกคนก็ช่วงนี้ที่แบบพัก EN-LOG ไปอะไรเงี้ยแบบช่วง comeback อะไรเงี้ยก็จะทยอยถ่ายคอนเทนต์อื่นๆของ ENHYPEN ไปนะจ๊ะทุกคนวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายจ้า